นายคือ มีนาเหรอ
พี่รู้จักบ้านผมได้ไง
พี่มาหานายแล้ว พี่ขอโทษที่มาช้าไป
อืม สายไปละ ทำไม จะดูว่ามือผมมีเลือดหรือเปล่า
เปล่า พี่แค่จะดูว่านายเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
พี่อยากถามผมไปทำอะไรถามตรงๆเหอะ
นายไม่ได้ไปฆ่าใครมาใช่ไหม ตอบพี่สิ ว่านายไม่ได้ไปทำอะไรคนพวกนั้น
ทำไมอะ ถ้าผมทำแล้วจะทำไมอะ
คนพวกนั้นไม่มีค่าพอ นายไม่จำเป็น ต้องเสียสละชีวิตนายเพื่อคนพวกนั้นหรอก
ชีวิตผมมันพังแต่วินาทีที่พี่ทิ้งผมไปแล้ว
พี่ไม่เคยทิ้งนาย
พี่ทิ้งผม
นายกำลังเข้าใจผิด
พี่ไม่เคยตามหาผมเลยด้วยซ้ำ
เรื่องนั้นพี่อธิบายได้
พี่จำผมไม่ได้ด้วยซ้ำ
พี่นึกว่านาย
พี่อยากให้ผมตายสินะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นมีนา
จำผมไม่ได้ด้วยซ้ำอะ
ใช่
แล้วพี่ก็ยัง พี่บอกเรื่องผมกับปฐมกาล พี่จำไม่ได้เหรอ ทั้งนี้ผมบอกพี่แล้ว ว่ามีความลับระหว่างเราสองคน แต่พี่ก็ผิดสัญญากับผม พี่หักหลังผม แล้วพี่ก็ส่งผมไปอยู่กับเขาอะ
ฉันเข้าใจความเหงาดีค่ะ แม่ฉันตายตั้งแต่เด็ก ส่วนพ่อก็หายตัวไป
หายตัวไปเหรอ
เออนี่ฉันยังไม่เคยเล่าเรื่องพ่อให้พี่หมอฟังใช่ไหมคะ
เออไม่เคยเล่าเลยนะ
คือพ่อฉันหายตัวไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
พ่อฉันเป็นพัสดี เขาหายตัวไปในคืนที่นักโทษที่ชื่อว่าปฐมกาลแหกคุกออกมา หลังจากนั้นพ่อกับปฐมกาลก็หายสาบสูญไปเลยค่ะ ไม่ได้ข่าวอีกเลย แต่ฉันก็พอทำใจแล้วล่ะค่ะว่าพ่อคงตายไปแล้ว
เสียใจด้วยนะ
แต่ลึกๆ ฉันก็ยังแอบหวังว่าจะได้เจอพ่ออีก ถึงแม้ว่ามันจะแทบไม่มีโอกาสแล้วก็ตามอะค่ะ
อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตาย